สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง ไฟท์มี นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็เอ่อ พอดีมาเจอนะครับ ผัก ก้านจองนะครับ ว่าจะเอาไป ใส่ บ่อปลากัดนะครับ แล้วก็ ดอกของมันเนี่ย เราก็สามารถเอามาทำอาหารรับประทานได้นะครับ เออตอนนี้ผมก็ไปขอลุงเขาแล้วนะครับ เจ้าของที่นะครับ ด้านหลังเนี่ย ครับเออเดี๋ยว มาดูกันครับว่า จะ เอาไปได้สักเท่าไหร่นะครับ พอดีผมเตรียมถุงมาบ้างแล้วนะครับ โอเค ไปกันครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่มีต้นมันขึ้นนะครับ ต้นผักก้านจองนะครับ เห็นไหม ฝนก็จะตกนะครับ เดี๋ยวเอาไปไม่เยอะครับ เอาไป ทำสำหรับ ให้ปลากัดอาศัยอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นอาหารของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู ว่า จะเอาไปได้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะเอาถุงมาใบเดียวนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เออเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านดีกว่านะครับ โอเคครับ ไปที่บ้านดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เอา ผักก้านจองนะครับ ไว้ที่ บ่อนี้นะครับ แต่บ่อนี้รู้สึกว่าจะมีแหน เอ่อมีแหนเป็ดนะครับ อยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะต้องทำการช้อนเอาแหนเป็ดออกก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการช้อนเอาพวก แหน พวก เอ่อแหนแดงแล้วก็แหนเป็ดออกแล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็จะนำ ผักก้านจองที่ ไปเก็บมานะครับ ลงปลูกเลยนะครับ เดี๋ยว ควันแขนเสื้อหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันเลอะ นี่เราได้ต้นใหญ่มานะครับ นี่ ต้นใหญ่ใส่ มีพวกหญ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวต้นใหญ่เนี่ยปลูก นี้เลย อันนี้มันมีต้นเหมือนจะเป็นอะไรนะ ผักกูดน้ำหรือเปล่านะครับ มีผักกูดน้ำติดมาด้วยนะครับ เอาต้นหญ้าออก ครับ ส่วนต้นเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้อีก กระบะหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะครับ อันนี้มีต้นเล็กนะ เอาวางไว้ก่อน ทำ เตรียมบ่อไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับ จะเอาไว้สำหรับ เพาะปลากัดนะครับ นี่เดี๋ยว บ่อนี้ เราจะเอาไว้แต่ผักก้านจองอย่างเดียวนะครับ ยังมี ยังอุตส่าห์มีแหนติดปนมาอีกนะครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้จะเป็น คล้ายๆผักกูดน้ำ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้กอผักกูด โอเค เดี๋ยวไปทำ ที่ สำหรับปลูก สำหรับ อ่าง บ่อเลี้ยงปลากัดอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้ มีผัก มีต้นหญ้าต้นอะไรปนมาเยอะเลยนะครับ นี่ผมไม่ได้เลือก ตรงนี้เอาปลูกหมดเลยดีกว่า ให้อยู่ตรงนี้หมดเลย ตรงนี้เป็น ผักก้านจองหมดเลย นี่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พวกนี้เอาไปปลูกที่อีกที่หนึ่งนะครับ โอเค ไปกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่น้ำลงไปในนี้ก่อนนะครับ แต่น้ำเนี่ยผมจะใส่ไม่เต็มนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาดินใส่ในนี้เลย
อ่ะ ตังทอน ของมาส่งแล้ว
โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา พวกนี้ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาดินใส่อีกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะช้อนพวกเศษผง พวกเศษขยะออกนะครับ ช้อนออกไปบางส่วนนะครับ น้ำที่ยังไม่ใส่นี้เดี๋ยวผมจะเอา ยาพองลมนะครับ มา ใส่ลงไปนะครับ เพื่อบำบัดน้ำนะครับน้ำจะกลับมาใสอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาปลากัดป่าตะวันออกนะครับที่ไปช้อนมาเนี่ยเอามาใส่ในนี้นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ผักพวกนี้นะครับมัน จะต้องมันต้องมีดินให้เขาอยู่นะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วมจนเกินไปนะครับเขาถึงจะอยู่รอดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนน้ำใสกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่วันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้นะครับผ่านมาสามวันแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่ผมนำ พวกพืชน้ำนะครับมาเพื่อจะเอาไว้สำหรับเลี้ยงปลากัดนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่ผม เอาต้นไม้ไว้นะครับอันนี้จะเป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับ นี่โปร่งแสง มันจะทำให้ ต้นไม้ ของเราเนี่ยมันสังเคราะห์แสงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นสมุนไพรนะครับ ขนาดโปร่งแสงขนาดนี้ยังยืดเลยครับเพราะมันตอนนี้ฝนตกชุกมากนะครับ นี่นะ นี่ มาดูกันครับ นี่ครับน้ำใสแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวทำการเอาปลากัดลง ในถังนี้ได้แล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็เอาปลากัดใส่ ลงในถัง อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นที่ เอามาไว้ชุดแรกนะครับเนี่ยนะครับ ก็ ต้นก็เจริญเติบโตดีนะครับเขียวดีนะครับต้น ผักก้านจองนะครับ นี่ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ นำพืชน้ำนะครับ มาสำหรับ เลี้ยงปลากัดนะครับ อันนี้ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่เลี้ยงปลากัดนะครับ แล้วก็เอาพืชน้ำใส่เนี่ย มันสำคัญมากนะครับสำหรับ แสงแดดนะครับ เพราะพืชมันต้องการการสังเคราะห์แสงนะครับ ไม่งั้นน่ะมันจะเน่าแล้วก็ค่อยๆตายไปนะครับ ถ้าเกิด ไม่มีแสงให้เขาเพียงพอนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง ไฟท์มีด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม